ประเด็นร้อนหลังเกมเชลซีบุกแพ้วูฟยับเยิน
ซูซูกิจัดโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีแคมเปญ Suzuki Triple Bonus Deal ช่วยผ่อนนาน สอง ปีเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พิเศษสุดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเกษตรกร ได้ใช้รถคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบน Official แพ้อีกแล้วครับเชลซีนี่เป็นเกมเยือน สี่ นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ที่เชลซีแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แล้วก็เกมล่าสุด บุกไปที่โมลินิวกราวด์ครับ แล้วก็แพ้แต่วูฟแฮมตันไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้นี่เชลซีเจอกับวูฟนี่ผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ ย้อนกลับไปครับฤดูกาลที่แล้วครับ ก็แพ้นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของมาเทอุส นูนเยสครับ นั่นเป็นเกมประเดิมของแฟรงค์แลมพาร์ดครับฤดูกาลที่แล้วครับ ฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับ ก็บุกที่โมลินิวกราวด์แล้วก็เสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ย้อนกลับไปครับปี สองพันยี่สิบ ครับ เชลซีบุกมาที่แห่งนี้ก็แพ้ไป สองหนึ่ง สกอร์เดียวกันนั่นเองเลยครับผม เรียกได้ว่า สิงโตมันครามบุกไปที่ถ้ำของหมาป่า โดนหมาป่างับเข้าให้แล้วนะครับแต่สิ่งที่บอกไปครับว่านี่คือเกมลีกนะฮะ สี่เกมติดต่อกันที่เชลซีเนี่ยบุกไปในเกมเยือนแล้วก็แพ้นั่นเองนะครับผม ก่อนหน้านี้ครับในเกมเยือนนะครับผมก็แพ้ครับต่อนิวคาสเซิล สี่ต่อหนึ่งครับ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ บุกไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ แพ้ต่อแมนยูไนเต็ดไป สองหนึ่ง หก ธันวาคม บุกไปที่กูดิสันพาร์คครับ แพ้ต่อเอเวอร์ตัน สิบ ธันวาคม แพ้ไป สองศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดครับที่โมลินิวกราวด์ครับที่บ้านของวูฟแฮมตันก็แพ้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าณตอนนี้ครับ โพเชติโน่กำลังเจอกับสิ่งที่กดดันและก็ปวดหัวมากที่สุดครับแม้ว่าบอร์ดนั้นจะยืนยันว่าหนุนหลังเต็มที่แต่ผลงานย่ำแย่แบบนี้ ก็ไม่แน่ไม่นอนครับตอนนี้ครับเชลซีเนี่ยเตะไปแล้ว เก้า นัดในเกมเยือนนี่คือเกมเยือนนะฟังดีๆครับ เก้า นัดในเกมเยือนนะครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง ห้า ครับ ยิง สิบสี่ เสีย สิบห้า เรียกว่าแย่สุดๆครับ ส่วนผลงานในเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ พวกเขาเนี่ยเตะไปแล้ว เก้า นัดครับ ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สาม ฤดูกาลนี้ครับ สิบแปด นัดนะฮะ ในเกมพรีเมียร์ลีกนะ ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ไปถึง แปด นะครับ ตอนนี้ยิงไป ยี่สิบเก้า เสีย ยี่สิบแปด มี ยี่สิบสอง คะแนน เรียกได้ว่าตอนนี้เชลซีเนี่ย โอ้โห เกมเยือนเนี่ยเป็นปัญหาอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นปัญหาอย่างหนักอย่างมากครับ ประเด็นร้อนในเกมนี้ครับ เราก็จะต้องไล่ๆไปก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ร้อนแรงที่สุดคือคู่ศูนย์หน้าครับ ผมเนี่ยเปลี่ยนชื่อครับ เป็น แจ็คว่าวนะฮะกับโบรลันโอ้โห หรือจะสลับเป็นว่าแจ็คลั่นกับโบรว่าวก็ได้นะครับแจ็คสันในเกมนี้ครับจับบอลลั่นแล้วจับบอลลั่นอีกคือน่าจะเข้าไปสู่ศูนย์ฝึกคอปแฮมแล้วก็ไปเรียนกับเยาวชน ยู เก้า ยู สิบ ก็ได้ครับเรียน basic ในการจับบอลใหม่จับบอลไม่ได้เรื่องเลยครับส่วนโบรย่าครับโอ้โหความมั่นใจหายไปชัดเจนนะครับจังหวะ tap in ก็วืดก็ว่าวเรียกได้ว่า เกมนี้ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังทั้งคู่จริงๆครับเลสลี่อูโกชุกวูครับวันนี้โอ้โหเหมือนลงมาเพื่อให้ครบสิบเอ็ดคนผลงานโคตรย่ำแย่ครับกาลาเกอร์นั้นวิ่งโหลดอยู่คนเดียวครับอูโกชุกวูไม่หาช่องไม่ขยับไม่ไล่บอลไม่ทำอะไรเลยครับแล้วก็ลูกที่ถูกประตูขึ้นนำไปเนี่ยที่ถูกเลอมิน่ามงไปเนี่ยอุโกชุกวูทำอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วก็ยืนนิ่งๆโดนเลอมิน่านั้นมงไปเปโตวิชก็หมดสิทธิ์เลยครับเจอขนาดนั้นครับแล้วก็ในเกมเกมนี้อุโกชุกวูเจ็บไปอีกต่างหากครับคนก็จะบอกว่าเออเจ็บไปก็ดีแล้วแต่คิดอีกแง่นึงนะครับว่ามึงมึงหายเจ็บกลับมาครับแล้วก็เจ็บอีกแล้วเรียกได้ว่าสุดๆนี่ครับแผงหลังในเกมนี้ครับเชลซีมีจังหวะผิดพลาดทุกคนนะครับดีซาซี่พลาดกับเสียประตูซิวาก็มีจังหวะพลาดกับเสียประตูบาดิชิลนี่หนักเลยครับลงมาครึ่งหลังแปะให้กับผู้เล่นของวูฟอย่างแมตต์โทตี้ยิงเข้าไปง่ายๆครับคือไปแปะให้เขาขนาดนั้นใครก็ยิงได้เลยครับผมมาโลกุสโตก็มีจังหวะพลาดพลาดโควิลก็มีจังหวะพลาดเรียกว่าคนที่ลงมาในเกมนี้แนวรับพลาดกันทุกคนครับจอร์เจเปโตวิชครับเกมนี้ไม่ว่าจะโดนยิงไปสองประตูแต่ผมว่าวันนี้แกผลงานดีนะมีจังหวะออกมาตัดวงตัดบอลแต่ว่าลูกที่เข้ามันก็หมดสิทธิ์เลยครับมงอย่างนั้นของโรมิน่าแล้วก็ยิงกันจอของแมตต์โทตี้ซึ่งเกมนี้ครับเปโตวิชเนี่ยก็พยายามพยายามถึงพยายามที่สุดแล้วจริงๆนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวเลยครับเจอรอบเป้าแบบนี้ท้ายที่สุดก็เลยเรียบร้อยครับแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหเกมพรีเมียร์ลีกนี่เก็บไปหนึ่ง clean sheet แต่ว่าแพ้ไปสองเกมจากสามนัดที่ลงล่าสุดนะครับผมเรียกได้ว่าเปโตวิชนั้นเจอกับงานช้างงานหนักอย่างมากครับเกมนี้ครับทางฝั่งของเปโตวิชเนี่ยก็เซฟกับชูเซซาไปสี่ครั้งเลยครับที่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเชลซีเนี่ยครึ่งแรกพอทำไม่ได้ครับทุกอย่างมันก็จบจริงๆเนี่ยครึ่งแรกครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะลั่นนะฮะของแจ็คสันจังหวะว่าวของทางฝั่งของโบรยาสเตอร์ลิงครับจังหวะนั้นเนี่ยผมขอตำหนินะฮะหลุดไปเนี่ยจ่ายก็ได้ครับพาเมอร์กับแจ็คสันว่างสองคนคือจ่ายยังไงก็เข้าแต่ไปตะบี้ตะบันตะแบงเนี่ยไปยิงเองแล้วก็ติดเซฟของโชเซซาเท่านั้นอันนี้สเตอร์ลิงควรต้องโดนด่าเป็นอย่างมากครับแล้วก็เกมหน้าครับพาเมอร์กับสเตอร์ลิงอดีตสองคู่ของแมนซิตี้ถูกโทษแบนลงเกมเจอกับคริสตัลพาเลซไม่ได้ครับเนื่องจากว่าโดนใบเหลืองครบห้าใบทั้งสเตอร์ลิงและก็โคพาเมอร์นั่นเองครับเรียกได้ว่าปัญหาสุดๆเลยครับเกมนี้จริงสเตอร์ลิงผมว่าก็ไม่เล่นไม่ได้แย่นะมีแอสซิสต์ด้วยซ้ำแต่ว่าแหมจังหวะไปพุ่งล้มจังหวะควรจะจ่ายให้เพื่อนจังหวะหวงบอลก็ยังมีอยู่ครับแต่เกมนี้ผมว่าโดยรวมสเตอร์ลิงก็ไม่ได้แย่อะไรครับแต่ว่าจังหวะนั้นควรจ่ายนะครับแหมน่าโดนด่าจริงๆนะครับส่วนฮัมเมอร์ครับก็ปั้นเกมจนท้ออะไรก็แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ได้แค่นั้นจริงๆสำหรับนั่นของเชลซีนะครับในเกมนี้ก็เรียบร้อยเลยครับส่วนมาเกสไคเซโดนะครับไคเซโดคนนี้เนี่ยก็ มีข่าวว่าป่วยนะครับผมไม่สามารถลงสนามได้ก็เลยเป็นอุโกชุกวูคู่กับกันลาเกอร์ไปนั่นเองครับ ส่วนมูดริกผมว่าวันนี้ไม่ได้แย่นะผมโอเคแต่หนึ่งสิ่งที่แฟนเชลซียิ้มได้คือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับลงมาเนี่ยได้เห็นชัดเจนนะครับว่าคลาสนั้นต่างกับแจ็คสันและก็โบรยาเป็นอย่างมากครับจังหวะครองบอลจังหวะการจ่ายบอลจังหวะการปั้นเกมและก็เกือบทำประตูได้ในตอนแรกนะแหมนิดเดียวครับนั่นของตินโดนั้นโอ้โหติด เขาเรียกว่าอะไรอะสกัดมาได้ครับนิดเดียวเท่านั้นครับบอลเกือบจะเข้าไปทั้งลูกแล้วในเอ็นคุนคูเนี่ยยิงไปสองลูกเลยนะครับแล้วก็เกมนี้โขกทำประตูได้หนึ่งลูกนะครับเป็นการประเดิมเกมพรีเมียร์ลีกเกมแรกของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเกมที่แล้วก็ยิงจุดโทษนะครับหลังจากจบเกมในการเจอกับนิวคาสเซิลและเกมนี้ครับลงสนามเกมพรีเมียร์ลีกเป็นทางการแล้วก็ทำประตูได้จากการโขกเข้าไปนะครับผมว่า นี่อาจจะเป็นดีลที่แฟนเชลซีรอแล้วก็อยากให้ลงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมารอดูเกมหน้าครับเกมนี้มันแพ้ไปแล้วทำอะไรก็คงจะทำไม่ได้อีกแล้วนะครับผมก็ต้องสู้กันต่อไปเลยครับส่วนเชลซีครับในเกมหน้าเนี่ยพวกเขานะครับผมจะเล่นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับผมเดี๋ยวก็มารอลุ้นแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรแต่เกมนี้สุดๆเลยครับผมเชลซีพลาดและก็แย่ไปอีกหนึ่งเกมเป็นอย่างมากครับแนวรับก็มีปัญหาแดนกลางอุโกชุกวูนี่กระจอกสิ้นดีขอใช้คำนี้ครับศูนย์หน้าครับแจ็คสันกับโรย่าผมเปลี่ยนชื่อนะเป็นแจ็คลั่นกับโบรว้าวแล้วก็สเตอร์ รั่ว นะครับผมเรียกได้ว่าสเตอร์โล่งสเตอร์รั่วสเตอร์จ่อยิงไม่เข้าสิครับเรียกว่าน่าบ่นเป็นอย่างมากครับคิดเห็นอะไรกับเกมนี้คอมเมนต์มาได้นะแต่น่าเสียดายเป็นอย่างมากครับถ้าครึ่งแรกจบสกอร์ดีๆมีหนึ่งลูกส่งสองลูกเนี่ยผมว่าเกมนี้ไม่แพ้ท้ายสุดก็แพ้ไป สองหนึ่ง ครับผลงานย่ำแย่สุดๆอนาคตของโปเชติโน่นั้นมันช่างมืดมนแล้วก็เหนื่อยซะเหลือเกินครับคิดเห็นอะไรเกมนี้คอมเมนต์มาได้เลยครับ